ครับผม
พูดอีกนิดอีกรอบหนึ่ง character คนดีของเราเรื่องนี้
อ่า character ของผม
คนดี คนดีที่สุดที่เคยเล่นมาเห็นว่าเป็นครั้งแรกด้วย
<laughs> ดีเหี้ยๆเลยครับคนเนี้ย <laughs> คืออ่าเอาแบบเล่าแบบเท่าที่ได้แล้วกันเนาะก็คือก็คือเป็นตัวละครเอ่อเป็นมาเฟียมาเฟียในพัทยาแล้วก็เอ่อก็คือก็ก็คือคนที่อยู่ในโลกมาเฟียคือเสน่ห์ของเรื่องนี้คือตัวละครมันค่อนข้างกลมใช่ไหมมันไม่ได้มีแบบคนดีที่สุดเลวที่สุด ทุกคนก็มีเหตุผลของตัวมันเองอะไรเงี้ยอย่างในตัวตัวละครของไซมอนเนี่ยมันก็มีปัจจัยของชีวิตมันเหมือนกัน มันก็มีแบบสิ่งที่แบบเป็นตัวขับเคลื่อนของมันที่มันทำให้มันกลายเป็นคนคนโหดอย่างนี้ในเรื่อง
เหมือนมีปม
มันก็ทุกคนมีปมมาแหละฮะตัวละครทุกตัวเนี่ยมันมันก็มีปมของมันอยู่ แล้วก็อย่างที่ว่ามันก็มีเหตุผลที่ทำไมมันต้องอยู่ในชีวิตที่มันรุนแรงอย่างนี้อ่าคือผมว่ามันเป็นตัวละครที่ คือมันน่าสนใจตรงตรงเนี้ยแหละว่าแบบทำไมเขาต้องมาเกี่ยวข้องกับโลกนี้ครับเขาเพราะเราก็ต้องนึกถึงว่าคนที่มันอยู่ในโลกที่รุนแรงใช่ไหมว่ามันแบบมันคงไม่ได้เลือกที่จะมาอยู่ตรงเนี้ยแต่ทำไมมันเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ทำไมมันมาถึงตรงนี้ได้ไงอะไรเงี้ยซึ่งทั้งหมดเนี้มันก็ก็ต้องไปดูในหนังฮะมันทุกทุกตัวละครมันจะมันจะกลมมากฮะ
เหมือนทุกคนจะไม่เคยเห็นอนันดาในลุคนี้มาก่อน
ใช่ใช่แต่แต่หลายอย่างผมก็เติมมาเองนะไอ้พวกแบบเออพี่แบบขอผมขาวหน่อยได้ไหมขอสักหน่อยได้ไหม <laughs> ซึ่งซึ่งก็ผมว่าสำหรับนักแสดงหลายคนเนี่ยพอมันไปไปเรียกว่าอะไรมันพอมันรักตัวละครเนี่ยมันก็จะมีจินตนาการเกิดขึ้นเองว่าแบบโลกของมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็หลายอย่างเราก็เติมเติมเข้าไปฮะ
ก็คือเหมือนเราเราเหมือนเรามีดีไซน์บทร่วมกับผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ย
สนุกดี ใช่ใช่ข้อดีของของพี่ผู้กำกับเนี่ยคือส่วนคือเขาฟรีอะฮะเขาเขาเขาเปิดเปิดให้เราแสดงฮะซึ่งเอ่อส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนต่างชาติเขาเขาก็เลยไม่ได้ไป concern เรื่อง dialogue มากเขาก็เลยเน้นเรื่องของเขาอยากได้ character กับการการสื่อสารอย่างฉากที่เราเพิ่งถ่ายกันไปเนี่ยผมอ่านบทมาเอ่อเรียบร้อยก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างตามบท แต่พอมาถึงเนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรอยู่แบบอยู่ communicate อยู่เล่นอย่างที่อยู่รู้สึกว่าตัวละครนั้นเป็น ซึ่งนานๆทีเราจะได้พื้นที่ที่ที่จะได้แบบเอ่อ explore ไอ้ไอ้ character ของเราโดยที่ไม่มีกรอบอะมันก็เลยสนุกมาก ผมรู้สึกผมทำอะไรก็ได้ไม่ผิด จะจะยืนจะนั่งจะตะโกนจะโวยวายจะกระซิบจะจะทำอะไรก็ได้อะ <laughs> มันก็เลยแบบเป็นตัวละครที่แบบ มันเต็มไปด้วยความสนุกอะทุกวันที่แบบผมนึกถึงวันถ่ายผมมีแต่เรื่องแบบสร้างสรรค์เต็มไปหมดแบบแบบตื่นเต้นอะอยากอยากรีบเข้าฉากอะ
อยากเข้ากองทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืมได้ได้
หลัก
อะไรนะ ของไซมอนก็มีฮะแต่ว่า ไซมอนเขา จะอาศัยลูกน้องมากกว่า รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ไม่ต้องลงมือเอง
แปลว่าก็ไม่กระทบกับอาการบาดเจ็บที่เราเคยผ่าตัดมาใช่ไหมก่อนหน้านี้
ก็ก็ แน่นอนฮะคือเรื่องเรื่อง เรื่อง injury เรื่องไอ้บาดเจ็บเนี่ยมันก็มันก็อยู่กับเราอะครับมันสิบกว่าปีแล้วผมผมก็ชินกับมันอะก็บางทีเราก็จะมีแบบ รายละเอียดส่วนตัวของเราที่ที่อาจจะต่างจากนักแสดงคนอื่นอย่างเช่นผมต้องดูรองเท้าก่อน ผมต้องดูว่ามันเป็น ฉากวิ่งฉากกระโดดอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันก็ก็ก็ต้อง ใช่ผมก็มีวิธี save ของผมใช่
หลักๆแล้วก็คือถ่ายทำที่นี่ที่ที่ที่
ใช่ใช่ใช่ก็เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่นี่ฮะ
คิดว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้รถติดเสกกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของการกลับมาคึกคักหรือชวนให้ต่างชาติสนใจที่จะมาท่องเที่ยวได้ไหม
ก็ก็ได้นะครับคือคือจริงๆ อ่าอีกตัวละครสำคัญในใน ในหนังเรื่องนี้ก็คือสถานที่ คือ character ตัวหนึ่งที่ผมว่ามันทำให้เรื่องมันมีเสน่ห์ก็คือตัวเมืองไอ้พัทยาเนี่ยแหละฮะ ซึ่งถึงแม้ว่าเรา เราอาจจะมาพูดถึงโลกเทาที่มันอยู่ในในในเมืองนี้ในโลกนี้ มันก็ มันก็ยังเห็นว่าเมืองนี้มันมีเสน่ห์อะ ซึ่งซึ่งผมว่า ผมว่ามันน่าน่าจะน่าจะได้นะมันผมว่าคนคนที่ คนที่ ไม่เคยมาหรือชาวต่างชาติเนี่ยถ้าเขาได้ดูหนังเรื่องนี้ผมว่าก็ก็เป็นไปได้นะเขาก็จะแบบเฮ้ยที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันก็คือยังเป็นแสงสีเสียงและสีสันของพัทยา
ใช่ คือผมว่าผมว่าข้อดีของพัทยาเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความความเสรีอะฮะ ผมผมเลยว่า มัน มันก็เลยมีความดึงดูดสำหรับ คนทั่วโลกอะฮะ
อยากให้พี่อนันดาฝากอีกรอบนึงค่ะ
ฝากอีกรอบ
ฝากเลยค่ะ
อ้าวเมื่อกี้นี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อีกรอบนึงค่ะ คนละคลิป
กูต้อง อ่า ก็ฝากด้วยแล้วกันนะก็ครั้งแรกที่ผม ได้เล่นตัวละครโหดๆอย่างนี้อ่า อ่ารับประกันว่าเป็นเป็นหนังที่ที่น่าสนใจมากเป็นหนังสนุกเป็นหนังแอคชั่นที่แบบ มันแน่นอนฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ All Men Are Brothers นะครับ
โอเค